เก็บเห็ดยอ เกิดอยู่โตกลางเดิ่นเอาโลด อืม อืม พุ้นน่ะ โอ้ย ปวดขาเด้ ย่างเมื่อคืนตั้งแต่ตีสี่ เป็นกระเท่าปัน โอ้ย เป็นไง อืม อืม พุ้นน่ะ แตกขี้ดินขึ้นมา <laughs> คดขึ้น อุ้ย พุ้นน่ะ ดอกแม่กับลูก ไฟหม้อแบตบ่ได้ชาร์จ เอามาสำรองสองอัน มาประมาณตีสี่ครึ่ง เก็บม่วนอยู่มื้อนี้ เห็ดยอ เกิดแบบบ่ได้คาดคิด มาจอบซื่อ มาจอบมันได้อีหลี อืม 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 อีกจุกหนึ่ง เห็ดยอจั่งใดจั่งเกิดเป็นจุกเป็นจุกอยู่จั่งซั้น เห็นไหม โอ้ย พุ่น โอ้ย แปลกประหลาด เกิดอยู่กลางเดิ่นเอาโลด นี่ อืม คักเนาะ โอ้ย พุ่นเปลียวไป อืม จะมาเก็บม่วนเก็บยิน โอ้ย พุ่น เดี๋ยวไปทางพุ่นก็มี เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน เห็นไหม ในกอหญ้าพุ่นเด้ เฮ็ดหยังบุ เฒ่าแล้ว มาพี่ กอพี่ อืม ลูกมัน คันเฮาพ้อแล้วเฮาต้องเก็บ บ่เก็บเหี่ยว อืม สะออนเลยเห็ดยอ สะออน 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 บ่สะออนหยังเด้ สะออนหม่องเกิด หม่องเพิ่นเกิดนี่แหม เกิดนำเดิ่นนำหยังไปพะนะ ผู้หาก็สิไปหาแต่อยู่ในป่าในดง มันก็บ่แม่นซะซะแล้ว ตั้งแต่แท้เห็ดยอมาเกิดอยู่จั่งซี้ เกิดนำหม่องแจ้งแจ้ง เกิดนำกอหญ้ากอยุงไป พู้นน่ะ ใส่ล่ะ เห็นอยู่ทางนั้น บ่แม่น มาทางนี้ ว่าเห็นอยู่ทางนี้ล่ะ มันจั่งใด อันนี้เห็ดข้าวจี่ โอ๊ย มุ่น มุ่นบ่ บ่ได้ เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวจี่ เห็ดดิน เห็ดแดง แต่ก็เกิดบ่หลายปานใด เห็ดซุมนี้ บ่หลายคือเห็ดยอ นี่เห็ดยอเกิดหลาย โตย เอา คือบ่ออกจากหม่องเก่าจักเทื่อเด้อนี่